นิยมบริโภคความหล่อหรือว่านิยมบริโภคความรวยคะ
ต้องหล่อค่ะ ถ้าอยากจะรู้นะคะว่าหล่อเป็นไงต้องอย่างพี่ภูมิเลยค่ะ
โอ้โห
อย่างนี้ทั้งหล่อนะคะ ทั้งดูดีอย่างนี้เลยนะคะ
ที่เราเตรียมที่เราเตรียมกันเอาไว้ หล่อหล่อหล่อเฮ้ย
หล่อแต่กินไม่ได้ ถ้ารวยถึงเขาจะสนใจเราบ้างไม่สนใจเราบ้าง แต่เราก็มีกินแน่นอน เพราะว่าเขารวยนั่นเองนะคะ
ควงได้ไม่อายเขา นะเดินไปแล้วมันเท่ดีสองเอาไว้ทำพัน
มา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 แล้วครับ ปฏิบัติการรักวันนี้ มีเพื่อนใหม่ไวยซ่า จากโรงเรียนหญิงล้วนมาร่วมสนุกกัน โจทย์รักวันนี้รับรองว่าเด็ดเด้งได้ใจสาวๆแน่ๆ และเหล่าน้องสาววัยใสเขาก็พร้อมที่จะปลดปล่อยความมันอยู่แล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาปฏิบัติการรักกันแล้วนะคะ วันนี้เรามาที่โรงเรียนหญิงล้วนชื่อดังแล้วก็น่ารักมากๆ โรงเรียนอะไรเอ่ย
สัปดาห์ที่สองแล้วนะครับที่มาที่นี่นะฮะน่ารักกันจริง
ใช่ ค่ะ
ๆ เลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเป็นปัญหาโลกแตกสำหรับสาวๆอย่างแน่นอน
อืม
นะครับ
ใช่
เป็นการ
แล้ว
เลือกสเปคหนุ่ม
ระหว่างหนุ่มรวย
ๆอืม
กับหนุ่มหล่อแบบไหนจะถูกใจสาวๆมากกว่ากันค่ะ
เอาเลยครับตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองทีมดีกว่าครับ
ดีแล้วค่ะ เริ่มกันที่ทีมแรกฝั่งพี่ภูมิกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว แนะนำตัวครับ
เวีย กินไม่ได้จะชื่นใจ
กินไม่ได้แต่เชือดได้
ไม่ใช่ค่ะ กินไม่ได้แต่ชื่นใจเห็นหน้าก็ชื่นใจแล้วนะคะ หน้าตาสดใสมากๆ
ใช่แล้วครับ
มาที่อีกทีมหนึ่งกันเลยดีกว่า ลุกขึ้นเลยค่ะ
เวีย
ตอนนี้นะคะ ให้ตัวแทนทั้งสองทีมขึ้นมาเลือกแผ่นป้ายกันเลยค่ะ
สองหัวข้อ ใครจะได้หัวข้ออะไร เชิญเปิดเลยครับ
และแล้ว Street Rumor นะคะได้หนุ่มรวย
กินไม่ได้แต่ชื่นใจวันนี้ครับหนุ่มหล่อครับ ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะ ลุยเลย
ไปเลยกันเลยค่ะ
ว้าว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 เห็นที่งานนี้สาวๆจะใช้ดีกรีความใส แก้ไขสถานการณ์ไม่ได้ซะแล้วแหม่บอกได้คำเดียวว่าต้องเชื่อดเฉือนกันด้วยเหตุผลและคารมล้วนๆอ้าวชอบทีมไหนตามเทคะแนนให้แต่ละทีมกันเองนะครับผม
ธรรมดาแล้วนิยมบริโภค ความหล่อหรือว่านิยมบริโภคความรวยครับ
ต้องหล่อค่ะ เพราะว่าอันดับแรกเลยนะคะ ที่เราเห็นบุคลิกภาพเขานะคะ เราก็ต้องมองภายนอกก็ต้องดูดีใช่ไหมคะ แต่ความรวยนะคะ เราไม่รู้ค่ะว่าเขาเขารวยจริงหรือว่ารวยหลอกนะคะ ดังนั้นเราต้องเลือกคนหล่อก่อนค่ะ
ถูก
ถ้าอยากจะรู้นะคะว่าหล่อเป็นไงต้องอย่างพี่ภูมิเลยค่ะ
โอ้โห
อย่างนี้ทั้งหล่อนะคะ ทั้งดูดีอย่างนี้เลยนะคะ
ที่เราเตรียมที่เราเตรียมกันไว้ รอรอเฮ้ยไม่ใช่ ต้องจ้างให้พูดเด็กแถวนี้ต้องจ้างให้พูด
คิดยังไงกับหนุ่มรวยจริง ๆ แล้วกลุ่มนี้ค่ะ
อ้าวก็อยู่กลุ่มรวยก็ต้องชอบหนุ่มรวยสิคะ
แน่นอนอยู่แล้วมีดีกว่าแน่นอน
แน่นอนอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะคือคนส่วนใหญ่ก็มักจะชอบหนุ่มรวยยังไงก็ ให้กำลังใจทีมเราด้วยละกันจะพยายาม present ให้ดีที่สุดค่ะ
เซ โรมา
กินไม่ได้แต่ชื่นใจ
ตอนนี้นะคะเรามีชายหนุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของวัยทีนทุกคน แล้วก็จะมาให้ความรู้และข้อคิดดีๆ รอเราอยู่ด้วยค่ะต้องขอเรียนเชิญคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ คุณหมอคะจริงๆแล้วหนุ่มหล่อกับหนุ่มรวยเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญไหมคะสองเรื่องนี้
คารมกับรูปหล่ออาจจะแพ้รูปรวยก็ได้
ใช่สมัยนี้คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นตุ๊ดแล้วนะครับ เยอะเหลือเกินเลย
ครับ
เดี๋ยวคุณหมอจะให้ข้อคิดดีๆอย่างแน่นอนนะครับครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ทั้งสองทีมของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับจะทีมไหนก่อนดีน้องโน้ต
ทีมไหนดีเอ่ย
ทีมไหนพร้อมทีมไหนมั่นใจทีมไหนมั่นใจกินไม่ได้แต่ชื่นใจก่อนเลยมั้ย
อันดับแรกนะคะเวลาเราจะมองใครสักคนเนี่ยเราจะมองอะไรคะ รู้ไหมคะหน้าตาค่ะเราต้องมองหน้าตาก่อนนะคะ
คนหล่อนะคะก็จะเป็นที่รักของคนทั่วไปนะคะไม่ว่าเราจะไปกับเขานะคะเราก็ไม่อายเลยค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งนะคะคนที่หล่อนะคะก็สามารถนำหน้าตาของตนเองนี่นะคะไปใช้ในการประกอบอาชีพได้เช่นนักร้องนักแสดงหรือดีเจเหมือนพี่ภูมิไงคะ
เรามองผู้ชายอยู่ไกลๆใช่ไหมคะคือไม่จำเป็นต้องไปทักเขาก็ได้ค่ะคือถ้าคนหล่อเราแท้ลมด้วยสายตาได้ค่ะ คนหล่อคงจะถูกใจใครหลายๆคนใช่ไหมคะไม่มีใครเอาป้ายมาแปะหรอกค่ะว่าเขารวยหรือไม่ก็หล่อรวยเก่งได้อย่างนี้ก็ดีค่ะ
ดังกลอนที่ว่านะคะหญิงมองชายล้วนมองที่ความหล่อ
แม้ไม่รวยขอแค่หล่อไม่เสียหาย
เรื่องนิสัยไม่ต้องเลิศไม่มากมาย
คบคนหล่อใจสบายไม่อายคนค่ะ
ครบคอนเซปต์ของผู้หญิงเลยนะคะเนี่ย
ถ้าเลือกได้ก็ขอเลือกหน่อยถ้าเลือกไม่ได้เนี่ยจะทราบเหมือนกันน้องๆเขาจะเลือกอะไร
ใช่แล้วแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่เขาบอกว่าหนุ่มรวยเนี่ยชนะขาดลอยเป็นไหนๆแล้วก็มีดีเหมือนกันจะเป็นยังไงต้องขอเชิญกลุ่ม Street Rumors เลยค่ะ
กลุ่มฝั่งเราค่ะ คือกลุ่มรวยค่ะ ถามว่ารวยเนี่ยดีกว่าหล่อยังไง คนรวยเนี่ยถ้าเราคบกับคนรวยเนี่ยเราจะรู้สึกมั่นคงในชีวิตค่ะ เพราะว่าหล่อแต่กินไม่ได้ ถ้ารวยถึงเขาจะสนใจเราบ้างไม่สนใจเราบ้าง แต่เราก็มีกินแน่นอน เพราะว่าเขารวยนั่นเองนะคะ
ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ การคบคนรวยเนี่ยจะทำให้เรามีต้นทุนทางสังคม แล้วก็รู้สึกจะมีหน้ามีตาในสังคม ท่านลองคิดดูนะคะ คนรวยๆมักจะมีนามสกุลที่ไฮโซไฮโซ แต่กับคนหล่อๆซึ่งไม่รวยเนี่ยเขาอาจจะมีนามสกุลสั้นๆเช่นถั่วเขียวอะไรประมาณนี้ ลองคิดดูนะคะคุณกัญญารัตน์ใช่ไหมคะคุณกัญญารัตน์นามสกุลไฮโซธีระประยูรทรัพย์ไปแต่งงานกับคนนามสกุลถั่วเขียวเป็นกัญญารัตน์ถั่วเขียวทนได้เหรอคะ
และนอกจากนี้นะคะ ท่านคะเราไม่ได้เน้นแต่ว่ารวยเงินทองอย่างเดียวค่ะ เราเน้นที่ว่าจะต้องรวยเสน่ห์ รวยความรู้และรวยคุณธรรมนะคะ และก็สุดท้ายนะคะถึงหน้าตาจะไม่ดีแต่มีเงินสักอย่างศัลยกรรมค่ะศัลยกรรมหล่อได้ ขอบคุณค่ะ
กินกันไม่ลงนะครับระหว่างสองทีมนี้
อ้อ
ตอนนี้ลองเซิร์ฟเซิร์ฟดีกว่านะคร่าวๆน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง
ค่ะ
ใครชอบหนุ่มหล่อไหนยกมือขึ้นหน่อยสิครับ
มีไหมเอ่ยโอ้ย
สี่คนใครชอบหนุ่มรวยไหนยกมือขึ้นหน่อยครับ
เอาละคุณหล่อไม่ต้องมานะคะขอรวยเท่านั้นค่ะ
ครับ โอ้โห อยากจะคุยกับสาวๆที่เน้นหนุ่มหล่อก่อนมาสักครู่นี้อยู่ไหนคะ
ค่ะ
ทำไมเราถึงได้ชอบหนุ่มหล่อมากกว่าหนุ่มรวย
อย่างน้อยนะคะ เราเดินออกนอกสังคมไม่อายค่ะ ฐานะไม่สำคัญช่วยกันสร้างได้ค่ะ
อ่า ไม่หล่อเป็นใช้ได้เหรอคะ
ถูกค่ะ
เราไม่เห็นด้วยกับหนุ่มรวยเหรอคะ มีเงินมา
ไม่ค่ะ
take care พาเราไปดินเนอร์สวยๆ
ไม่จำเป็นค่ะ
นามสกุลหรูหรา
ถั่วเขียวก็ยอมค่ะ
หงครับ
ค่ะ
ทำไมน้องหงถึงได้ชอบหนุ่มรวย
มันเป็นปัจจัยทั้งสี่ใช่ไหมคะ
ยังไงครับขยายความ
ปัจจัยข้อแรกอะไรวะ ถ้าเขารวยเขารักเราแล้วก็แล้วค่ะจบค่ะจบแค่นั้น
ใช่ สามีฉันรวยเขารักฉัน
ใช่ค่ะ
เป็นพอค่ะ
ค่ะ มีกินค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
เท่านั้นค่ะ
ตัวขนาดนี้ไม่ต้องกินแล้วล่ะค่ะ
ที่ไม่ชอบหนุ่มรวยก็เพราะว่าถ้าสมมติว่าหนุ่มรวยเนี่ยใช่ไหมคะเขาบอกว่าเตี้ยล่ำดำถึกแล้วก็บึกบึนกำยำอย่างเงี้ยค่ะถึงศัลยกรรมยังไงก็ยังเหมือนเดิมค่ะ อะไรอย่างนี้
เวลา เวลาพูดอย่ามองทางพี่ดิคะ นะ สรุปเมื่อกี้เราบอกชอบหนุ่มรวยหรือชอบหนุ่มหล่อ
คะชอบหนุ่มรวยเอ้ยหนุ่มหล่อค่ะ
อ๋อชอบหนุ่มหล่อเหมือนกันเหรอคะเพราะฉะนั้นฟันธงนะ
ค่ะ ค่ะ
หนุ่มหล่อใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
เชื่อว่าน้องๆ หลายๆ คนยังเลือกกันไม่ถูกระหว่างหนุ่มหล่อกับหนุ่มรวยว่ายังไงจะดีกว่ากันนะคะเพราะว่าบางคนก็บอกดีทั้งสองอย่างขอเหมาเลยได้ไหม
ครับ
ทีนี้เรามาฟังความคิดเห็นดีๆ ค่ะ จากกูรูรักของเรานะคะ คุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ตะกี้นะผมจับทางน้องๆเนี่ย ว่าเลือกหนุ่มหล่อเพราะอะไร อันที่หนึ่งควงได้ไม่อายเขา นะเดินไปแล้วมันเท่ดีสองเอาไว้ทำพันธุ์ เผื่อถ้าตัวเราไม่ค่อยจะสวยเอาพันธุ์ดีๆเข้ามาทางใต้ประเทศไทยครับที่เป็นเกาะเล็กๆอ่ะนะคงนึกออกนะประเทศอะไรเนาะ เขาบอกว่าถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นนะไม่ครบ ห้า ซี เนี่ยนะผู้หญิงไม่แต่ง ซี แรกต้องมีคอนโดมิเนียม อ่าไม่มีจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะกลางมุ้งนอนนะริมถนนเหรอก็เอาเปล่า ไม่เอาหนึ่งต้องมีคอนโดมิเนียมเพราะที่นั่นมีบ้านคงไม่ไหวแค่คอนโดมิเนียมก็โคตรแพงแล้ว อันที่สองนี่ต้องมี car ครับต้องมีรถ มันก็จะไปไหนโอ้โหโหรถเมล์ เมื่อไหร่มันจะไปไหวแล้วกระทากโครมไปแล้ว นะสามต้องมี cash นะต้องมีเงินนะ นะสี่ต้องมี credit card สุดท้ายนะ ต้องมี country club member ครับมันต้องมีสันทนาการไปไหนไม่ครบ ห้า C นี่ไม่แต่งนั่นในอดีตครับปัจจุบันมี C ที่หกด้วย
อะไรครับ
ต้องมี condom ครับ เพราะว่าแต่งใหม่ๆเนี่ยเผื่อมันอยู่กันไม่นานเดี๋ยวเลิกกันถ้าเกิดท้องขึ้นมามันยุ่งแต่ตะกี้ติดใจตอนน้องฟังฟังรวย ว่าถ้าเกิดจะรวยเนี่ยมันต้องรวยเสน่ห์ รวยคุณธรรมรวยความรู้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรวมทั้งหมดนั่นก็คือที่เขาเรียกว่าคนดีถูกต้องไหมครับ สุดท้ายแล้วสังเกตเถอะครับว่าผู้หญิงเนี่ยมักจะแพ้ความดีจริงไหม นะครับจะหล่อจะรวยบางทีผู้หญิงรู้เอ่อรวยด้วยสวยด้วยนะครับผู้ชายคนนั้นหน้าตาดูไม่ได้เลยก็ได้แต่เขาดีน่ารักมีเสน่ห์เข้าใจผู้หญิงนะครับในที่สุดเราก็โอเคเพราะฉะนั้น รักใครชอบใครไม่ว่าจะหล่อหรือไม่ว่าจะรวยดูนานๆนะเพราะคนที่รวยรวยรวยวันนี้นะครับเศรษฐกิจล่มจมอาจจะเจ๊งเป็นหนี้เขาต้องช่วยใช้ก็ได้ นะครับแต่ความดีจะคงทนครับผู้ชายที่น่ารักมีเสน่ห์เข้าใจผู้หญิงมีคุณธรรมเรียนหนังสือเก่งทำงานดีเอาเลยครับอย่างนั้นดีที่สุด
ฟังอย่างนี้แล้วนะคะหนุ่มๆคนไหนค่ะที่อาจจะไม่หล่อมากแล้วก็เงินอาจจะมีแต่ว่าไม่ได้รวยมากก็สบายใจได้เลยนะคะเพราะว่าขอแค่เป็นคนดีก็ทำให้ความรักยืนยาวแล้วก็สมหวังได้แล้วค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับคุณผู้ชมทางบ้านห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับช่วงหน้าสนุกกันต่อครับ
สักครู่เดียวค่ะ
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร